สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้านะครับ ผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตลาด ค้าผลไม้รวมนะครับ ร้านมิตรชาวสวนนะครับนี่ครับ จำหน่ายนะครับ องุ่นแก้วมังกรอะโวคาโดมะขามป้อมลูกพลัมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ร้านมิตรชาวสวนยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ของอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้า ผลไม้รวมนะครับ อันนี้เป็นองุ่นนะครับองุ่นสดจากไร่มาจากสวนราคาไม่แพงนะครับ 70 บาทนะครับผมนะครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ ราคา 70 บาท ยกเข่งนะครับ ยกตะกร้า องุ่นเขียวนะครับ สดๆสวยๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ ตลาดค้า ผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถูกวงเล็บถูกที่สุดด้วยนะครับ เป็นองุ่นสวยๆนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ราคาไม่แพงนะครับองุ่นปีนี้นะครับ ยินดีกับผู้บริโภคนะครับ ยินดีกับพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายหรือซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านมิตรชาวสวนนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับสองอาคารใหญ่ๆนะครับ นี่เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับ ติดตะกร้าครับผมนะครับ ขายดีมากเลยนะครับนี่ร้านมิตรชาวสวนนะครับ จำหน่ายองุ่นนะครับองุ่นเขียวแก้วมังกรอะโวคาโดมะขามป้อมลูกพลับนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับช่องอ้วนมาลีสตอรี่ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับมะละกอฮอลแลนด์สุกสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูยอดครับผม 15 บาทสวยๆนะครับ นี่เป็นมะม่วงแอปเปิลนะครับผมนี่ครับมะม่วงแอปเปิล ราคา14 บาทครับผมเนี่ยสุกนะครับ นี่เป็นเขียวเสวยครับผมเป็นแก้วขมิ้นนะครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจน ร้านเพชรรัตน์นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ท่านใดที่ต้องการผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น แก้วมังกร หรือว่าจะเป็นองุ่นหรือว่าจะเป็นนะครับนี่เขียวเสวย ก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านเพชรรัตน์นี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ตลาดค้าผลไม้รวมที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับในร้าน เป็นเงาะนะครับ เงาะโรงเรียนหวานล่อนนะครับ รับประกัน หวานล่อนของแท้นะครับ โรงเรียนของแท้ราคา ยกตะกร้า 29 บาทครับผม สวยสดงดงาม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ดูครับเงาะสวยๆนะครับเงาะโรงเรียนสวยๆรับส่งห้างส่งต่างประเทศนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ขายส่งผลไม้ทุกชนิดนะครับ มีใบ GAP รับประกันร้านปอ289ครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับ VIP ครับผม ลูกใหญ่ๆสดๆสวยๆนะครับนี่ นี่เป็นเงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียนวันล่อนนะครับ ของแท้ครับผม สุดยอดมากครับผมเจ้าของร้านใจดีมากครับ ร้านปอ289นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมนะครับ เป็นบรรยากาศตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทย สองอาคารใหญ่ๆนะครับนี่ครับ สวยสดงดงาม
ไงเจอ นะแต่ว่า ทองเขาเก็บเขาทอง ไอ้เราจำไม่ได้มาก่อนที่ตลาดไทยก็ยื่นว่าในตอน
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ